สอนเซตกลุ่มเป้าหมายใน TikTok ให้แม่นยำมากขึ้นนะ พวก custom แล้วก็ lookalike นะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าทำยังไง อย่างแรกนะคะ เราก็มาที่เนื้อหาแล้วก็กดตรงผู้ชมเลยค่ะ เมื่อเข้ามาที่ ad แล้วนะคะ แล้วเราก็มากดตรงนี้ค่ะ สร้างผู้ชมค่ะ
ผู้ชมที่กำหนดเองก็คือลูกค้าเก่าที่เคยมีส่วนร่วม ส่วนผู้ชมที่คล้ายกันก็คือลูกค้าใหม่ที่มีพฤติกรรมเหมือนลูกค้าเก่า นี้เราก็จะเลือกทำ custom เป็นลูกค้าเก่าก่อนนะคะ เราก็จะมาดูนะคะว่าพฤติกรรมแต่ละประเภทที่เลือกกันส่วนมากก็จะเลือกเป็นการมีส่วนร่วมก่อนนะคะ เขาก็จะมีให้เราเลือกนะคะว่าจะกำหนดกลุ่มผู้ชมแบบไหนก็คือกลุ่มโฆษณาอันไหนในแอปฟ้าเนี่ยจะเป็นแบบวิดีโอขึ้นมาให้อย่างเดียวนะคะ แต่ใน TikTok เนี่ยก็คือจะเจาะจงเลยเป็นกลุ่มโฆษณาที่เราเคยทำไว้เลยอะค่ะเพื่อที่จะดูพฤติกรรมลูกค้าเก่าแบบนี้ หรือเรียกว่ายิง retarget เอาไว้ยิง retarget แบบนี้ค่ะ เราสามารถเลือกได้ 2 กลุ่ม 3 กลุ่มขึ้นไปด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเลือกให้กลุ่มเดียวก่อนนะ แล้วก็การดำเนินการเราก็จะเลือกเป็นการคลิกหรือว่าการดูวิดีโอ 100%อ่ะ อย่างแรกเราจะเลือกเป็นการดูวิดีโอ 100%ก่อนเลย จะดูแบบให้มันแม่นยำไปเลย ก็คือเลือกไปเลย7วัน14 วันนี้เนี่ยก็จะยกตัวอย่างเป็น 14 วันนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เราสามารถเลือกไม่รวมผู้คนได้ ไม่รวมผู้คนยังไงก็คือเราอาจเลือกกลุ่มโฆษณาก่อนนะคะ กลุ่มโฆษณาที่เหมือนกับอันด้านบนที่เราเลือกไว้นะคะ แล้วตรงการดำเนินการนะคะ เราก็จะเลือกคนที่ดูวิดีโอแบบดูแบบน้อยที่สุดอะคือไม่รวมคนที่ดูวิดีโอแบบแค่ 2 วินาทีแบบนี้ก็ได้ค่ะ ก็คือเขาอาจจะไม่สนใจอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะเราก็เลือกวันให้มันเหมือนกันนะคะ เราจะเห็นนะมันจะมีข้างขวาเนาะที่แบบเพิ่มกดได้ก็คือขยายกลุ่มผู้ชมหรือว่าจะลดกลุ่มผู้ชม ขยายกลุ่มผู้ชมก็คือเลือกอีกกลุ่มโฆษณาหนึ่งอ่ะเราอาจจะเลือกอีกอันหนึ่งเลือกอีกเงื่อนไขหนึ่งอะค่ะ เราจะเลือกเป็นอีกกลุ่มโฆษณาเป็นแบบเว็บ sale page อ่ะ cleansing sale page อย่างนี้เลือกไปนะคะ แล้วก็การดำเนินการเราจะเลือกเป็นการคลิกเนาะเราอาจจะเลือกเป็นการคลิกอย่างนี้ แล้วทีนี้นะคะเราก็มาเลือกวันให้มันเหมือนกันอ่ะการคลิกภายใน 14 วันแบบนี้ เราอาจจะเพิ่มกลุ่มเป้าหมายไปได้ เพิ่ม custom ไปได้แบบนี้นะคะ ถ้าเราจะออกก็คือลบอ่ะพอเรากดลบปุ๊บไอ้ตรงที่รวมเนี่ยนะคะ มันก็จะเหลือแค่อันเดียวละ มันก็จะมีกลุ่มเดียว เงื่อนไขเดียวนะคะ แล้วก็ต้องไม่รวมมันก็ทำได้เหมือนกัน เราสามารถไม่รวมหลายเงื่อนไขหลายกลุ่มเป้าหมายได้นะคะ แล้วก็ลบออกไงไหมเพิ่มลบแบบนี้ทำได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตั้งค่ากลุ่ม custom ของเราเราจะตั้งว่าอะไรอ่ะเราตั้งไว้เป็นดูวิดีโอ 100%จบดูวิดีโอจบ 100%ภายใน 14 วันแบบนี้เราก็ตั้งให้มันจำได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็กดยืนยันค่ะ แค่นี้แหละค่ะ ก็จะเป็นการสร้าง custom หรือว่าสร้างกลุ่มลูกค้าไว้ที่จะ retarget แบบนี้นะคะ เนี่ยเดี๋ยวมันจะ generate ขนาดกลุ่มเป้าหมายให้ แต่ตอนนี้มันยังไม่มีเนาะ ของแนนเนี่ยมันยังไม่มีให้นี่แนนทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะ เวลาที่เนี่ยกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันเนี่ยเราก็กดเข้ามาแบบนี้ก็คือสร้างเขาเรียกว่าอะไรอะ lookalike มันคือ lookalike นั่นแหละ อันเนี้ยของแนนมันก็จะไม่มียังไม่มีขึ้นมาให้เนาะเพราะมันยังใหม่อยู่ ถ้าเราสร้างเนี่ยเราก็แค่กดสร้างกลุ่มเหมือนกันเหมือนกับเมื่อกี้เลยแล้วกดยืนยัน แบบนี้นะคะ เนี่ยมันก็จะออกมาให้ custom แล้วก็ lookalike มันก็จะอยู่หน้านี้พอเราจะไปยิงเนี่ยนะคะเราก็เข้ามาที่หน้าแคมเปญแล้วทีนี้ก็กดสร้างนะคะ กดสร้างมาแล้วค่ะเราก็มาเลือกเลยว่าเราจะยิงอะไรฮะสมมติแนนจะยิงเป็นให้คนมาติดตามก็ได้เราก็จะยิงการโต้ตอบของชุมชนนะคะ เพื่อให้คนมาติดตามแบบนี้เราก็กดตั้งปกติของเราที่เราตั้งเลยที่ตั้งภาษา ถ้าเราจะเลือกเป็นแบบกลุ่มเป้าหมายที่เราตั้งไว้ custom เมื่อกี้นี้แล้วนะคะ เราอาจจะไม่ต้องเลือกเพศเรื่องอายุอะไรก็ได้นะคะเนี่ยมันก็จะมาขึ้นตรงนี้ตรงคำว่ารวมนะคะตรงกำหนดเองเนี่ยมันยังไม่ขึ้นเนาะเพราะเนี่ยมันยังใหม่อยู่นะคะ
แล้วถ้ามันขึ้นแล้วเนี่ยเราก็มาเลือกตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดยิงได้ตามปกติเลยนะคะในคลิปนี้แนนก็จะบอกวิธีการสร้าง custom เนาะการเซตกลุ่มเป้าหมายที่มันแม่นยำมากขึ้น มันก็จะทำประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ลองเอาไปทำตามดูนะคะ แล้วถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนหรืออยากทราบอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์สอบถามแนนไว้ได้นะคะ เดี๋ยวแนนจะมาตอบ
และถ้าไม่อยากพลาดทริคดีๆก็ฝากกดติดตามแนนไว้ด้วย